สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาร้องเพลงส่วนเกินของพี่บอยพีทแมคเกอร์นะครับ เป็นยังไงก็ไปลองฟังกันดูเลยครับ เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอ ที่เธอไม่ต้องการ ทำอะไรให้ไปเท่าไร ก็กลายเป็นรำคาญ คำพูดที่คอยกดดัน บีบคั้นฉันมาเนิ่นนาน ก็พอจะรู้ว่าเธอต้องการเลือกใคร ฉันก็คงไม่ทนฝืนเธอต่อไป เมื่อรักไม่เป็นอย่างฝัน คอยรอจบลงแค่นั้นเมื่อเธอไม่มีฉันในหัวใจ หยุดความรักเอาไว้ตรงนี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้า อย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจ หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำให้ยิ่งปวดใจ ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตัดใจ เสียที ไปแล้วนะครับ